สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้มาดูปฏิทินการโอนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราไม่ทิ้งกันเดือนมิถุนายนโอนวันไหนบ้างครับ ดูครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนครับ โอนแล้วครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับสำหรับ ผู้ ผ่านเกณฑ์และสถานะเปลี่ยนเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสาม นะครับ ก็โอนไปแล้วเมื่อหนึ่งมิถุนายน หนึ่งจุดแปด หมื่นรายนะครับ สำหรับวันที่สองมิถุนายนก็คือวันนี้นะครับ หลังหกทุ่มของวันนี้นะครับ หลังหกทุ่มของวันนี้เป็นต้นไปก็จะนับเป็นวันที่สองมิถุนายนแล้วก็จะโอน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครั้งเดียวจบเลย ให้ผู้ผ่านเกณฑ์ ที่เคยโอนแล้วแต่โอนไม่สำเร็จนะครับ เคยรับโอนแล้ว เคยโอนให้แล้วโอนไม่สำเร็จต่อมาก็ได้ไปแก้ไขผูกพร้อมเพย์โน่นนี่นั่นแล้วนะครับ ก็จะมี สี่หมื่น รายนะครับที่จะโอนสองมิถุนายนพรุ่งนี้ก็คือหลังหกทุ่มของวันนี้นะครับอีก สี่หมื่น รายจะโอน ผู้แก้ไขบัญชีแก้ไข เสร็จสับแล้วนะครับอรอนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครั้งเดียวเลย แล้วก็จะโอนอีกวันที่ห้ามิถุนายนนะครับโอน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครั้งเดียวจบเช่นเดียวกัน สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์และตรวจสอบสถานะแล้ว เปลี่ยนเป็น สีเขียวนะครับ เมื่อ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ใครเปลี่ยนสถานะช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม กระทรวงการคลังก็จะโอนให้วันที่ห้ามิถุนายนนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นเราไปรวบรวมมาจากแหล่งข่าวต่างๆที่เขาเสนอข่าวไปแล้วทางเว็บไซต์นะครับ และก็ตลอดทั้งเดือนมิถุนายน ก็จะมีการโอน ห้าพัน บาทครั้งที่สาม ให้กับผู้ที่เคยได้รับโอนไปแล้วนะครับตามวันที่ที่เคยได้รับ สำหรับใครที่รับครั้งที่หนึ่งตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ ต่อมาก็มารับครั้งที่สองเดือนพฤษภา ครั้งที่สามนี่ก็จะโอนในเดือนมิถุนายึดวันที่ตาม ได้ครั้งที่หนึ่งนะครับ เดือนเมษาเราได้วันที่เท่าไหร่เดือนมิถุนาก็จะโอนวันที่นั้น หากวันที่ ที่จะโอนนั้นเป็นวันหยุดก็จะเลื่อนไปเป็นวันทำการ ถัดมาที่ธนาคารทำการนะครับ นี่ก็คือวิธีการโอนครั้งที่สามของกระทรวงการคลังนะครับ ส่วนใครที่ได้รับ หนึ่งหมื่น ไปเมื่อเดือนพฤษภาได้รับวันที่เท่าไหร่ เดือนมิถุนายนก็จะโอนครั้งที่สามวันที่เท่านั้น เช่นเดียวกันถ้าวันที่นั้นเป็นวันหยุดก็จะเลื่อนไปโอนวันทำการแรกที่ธนาธนาคารเปิด ทั้งหมดนี้ก็คือปฏิทินการโอนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและ โอน ห้าพัน บาทครั้งที่สาม นะครับในเดือนมิถุนายนครับ สวัสดีครับ